ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับคุณมนตรีครับ ก็เป็นนั้นว่า
ผ่าน ฮะ
ก้าวไปอีกจังหวะหนึ่งแล้วนะ
โอ้ ครับ อาจารย์
นะเพราะก็ลุ้นกันอยู่
ถือว่าเป็นก้าวที่สามไหมครับอาจารย์ก้าวแรกนัดเจอกันที่ร้านอาหารก้าวที่สองมีการแถลงข่าวก้าวที่สามลงนาม เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม
อ่าอันนี้ก็
ข้อเลยครับอาจารย์
ทำให้เชื่อมั่นได้มากขึ้นนะนะ
อืม
ว่าว่าอ่าตกลงจบพรรคนี้เขารวมกันแน่นอน
ครับ
นะแล้วก็จาก เอ็ม โอ ยู ที่ออกแถลงวันนี้
ครับ
ก็น่าจะชี้เห็นได้ว่า พรรคก้าวไกลก็ไม่ใช่เด็กดื้อนะ
ครับ
นะเพราะว่า ก็ลดข้อร้อนแรงอะไรต่างๆ ตามสมควร
ครับ ครับ
นะผมว่าเสียง เสียงเรียกร้องเสียง ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แสดงว่าพรรคก้าวไกลก็รับฟังอยู่นะ
ครับ
นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แถลงอย่างนี้ก็น่าจะจบได้อยู่นะ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่ามันผูกใจอ่ะ
ครับ
ไม่ว่ายังไงฉันก็ไม่เอาอ่ะ
อืม คือหนึ่ง
เพราะเธอเคยพูด
ฮะฮะ
ชาติที่แล้วเธอก็เคยพูด
<laughs>
นะเพราะว่าเอาเทปเทิปมามามาดักก็เมื่อก่อนเคยยังไง
ครับ
อย่างวันนี้เลยโฆษกพรรคบางพรรคก็เอาเลย
ครับ
นะเคยแถลงเคยเสนอมายังไง
อ๋อ
ผมว่ามันมันความจริงไง
ครับ
พูดกันตรงๆอะนะ
ครับ
วันนี้การเมืองเกมมันจบแล้วอ่ะ
ครับ
เกมถ้าว่ากันนะ
ครับ
ว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยคือคือเขาก็แสดงให้เห็นชัดนะก็คะแนนเสียงเบื้องต้นที่จะต้องพูดกันก็คือว่า คนพวกเก่านี่เขาไม่เอา
ครับ
เขาไม่ประทับใจคุณจะคิดว่าคุณทำงานได้ดีแค่ไหนก็เรื่องของคุณ
ครับ
แต่คะแนนที่ออกมามันแสดงว่ามหาชนก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่เอาแล้ว
ครับ
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องได้โอกาสในแง่ของการที่จะเข้ามาทำงานแทน
อืม
นะผมนะ
ครับ
ฟังจากสวสวยังไม่เท่าไหร่นะแต่ฟังจากพวกสส
ครับ
ที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยผมผิดหวังนะ
อืม
เพราะว่าคนที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลสสไม่ได้ร่วมรัฐบาลเนี่ย โดยเฉพาะที่เคยเป็นรัฐบาลมาก่อนเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นลูกผู้ชายนะ
ครับ
นะน่าจะหันมาร่วมมือกันนะฮะยก ระดับการเมืองของไทยนี่ให้ก้าวไปในระบอบประชาธิปไตยอีกระดับหนึ่ง
โอ้
นะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของการแพ้ชนะระหว่างฝ่ายคุณกับกับฝ่ายตรงข้ามตอนนั้นน่ะ
ครับ
เราทำการเมืองนี่คำว่าอุดมการณ์เนี่ยมันต้องทำให้ระบบก้าวหน้าด้วย
ครับ
นะ เพราะนั้นตรงนี้นะผมว่านะสวก็จะคิดยังไงนะผมว่าอันนี้เราเราปฏิเสธไม่ได้เพราะที่มาก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
แต่นี่เรามาจากการเลือกตั้งอ่ะ
อืม
แล้วฝ่ายที่ที่ที่ วันนี้ไม่ได้ลงรัฐบาลเนี่ยคุณก็ได้รับโอกาสเป็นฝ่ายรัฐบาลมาสี่ปีอ่ะ
ครับ
เออ สี่ปีเลยนะโหนี่ขาดไปวันเดียวอ่ะ
ครับ
เออแล้วยังยังอะไรล่ะครับ มันต้องให้โอกาสอีกฝ่ายบ้างสิครับ
ครับ
อืม
อืม
เนี่ยผมก็ฝากไว้นะผมไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไปตั้งความหวังกับสวนะแต่ผมตั้งความหวังกับสส
ครับ
นะที่จะทำหน้าที่ แหมนะอุตส่าห์เคยร่วมกันเซ็นชื่อจะแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
จะเปลี่ยนมาตราสองจุดสองอย่างนั้นอันนี้นะมันชัดเจนอยู่แล้วคุณทำได้แล้ว
ครับ ถ้าอาจารย์กำลังมองว่าจริงๆเนี่ยมันผ่านจุดของการแข่งขันของการต่อสู้ไปเรียบร้อยโดยมีประชาชนเป็นผู้ตัดสินเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประชาชนตัดสินไปแล้วเราก็ต้องน้อมรับในสิ่งที่
ถูก ครับ อ่าเคารพครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ในส่วนที่ประชาชนมอบหมายฝ่ายที่ได้เสียงข้างมากก็ตั้งรัฐบาลอีกฝั่งหนึ่งก็ทำหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบแล้วก็มาแข่งขันกันเมื่อครบเวลาสี่ปีก็มาว่ากัน
แล้ว อ่า ถูก สี่ปีเหมือนอย่างเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
นะไอ้กลุ่มนี้เขาก็ได้อ่ากลุ่มคุณก็ ดูผลแล้วคุณก็ต้องยอมรับว่า ประชาชนเขาไม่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 ประทับใจ
ครับ
แต่ถ้าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเขาไม่ประทับใจกลุ่มที่ขึ้นมาใหม่ก็เขาก็กลับมาหาคุณอีกอะ
จริงๆการเมืองน่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้เหมือนกับการเมืองของต่างประเทศที่
ใช่
ถ้าทำดีก็อยู่ต่ออีกหนึ่งสมัยถ้าทำเสร็จแล้วไม่ดีอีกฝั่งหนึ่งก็มีโอกาสได้รับเลือกขึ้นมาก็ก็ก็เปลี่ยนกันอย่างนี้เหมือนกับที่อเมริกาเขาเป็น
ถูกฮะ อ่าเป็นอย่างนั้นฮะไม่รีพับลิกันก็กลับมาเดโมแครตอีกใช่ไหม
อืม เขาไม่คิดไปสลายพรรคเพื่อที่จะสร้างให้พรรคอีกพรรคหนึ่งใหญ่แล้วมาแข่งกันหลังจากประชาชนตัดสินแล้วนะอาจารย์นะ
อ่า แล้วไอ้เรื่องที่บางคนไปตั้งข้อ ถ้าคุณยังไม่พ้นพันธะเรื่องคือเขาร้องเรียนเนี่ยก็ยังให้เป็นไม่ได้นะ
อืม
แล้วรอไปชาติหน้าเหรอ
<laughs> นี่แสดงไม่ยอมรับ
วันนี้นี่เขามีคุณอ่า
ไม่ยอมรับการตัดสินของประชาชนนะอาจารย์แบบนี้
มี ไม่มันไม่มันไม่มันมันแถ
โอ้
ไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
ครับครับ อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว
นะผมไม่
ฮะ
บอกตรงว่า
ครับ
ผิดหวังกับสสนะ โดยเฉพาะสส
อืม
มันต้องเห็นแก่ระบบ มันต้องพยายามยกระบบที่ตัวเล่นเนี่ย
ครับ
ให้มันก้าวออกไปอีก
อืม
ไม่ใช่อะไรครับ ไม่รู้ละ แต่ฉันเป็นสสแล้ว ถ้าฉันจะทำอะไรฉันต้องได้ข้อแลกเปลี่ยนเสมอเนี่ย
โอ้
มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
ครับ
อืมอาจารย์มีสามมีสามประเด็นหลักๆประเด็นแรกก็คือในส่วนของ
ครับ
อ่า เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งท่านอาจารย์ ก็สรุปรวมไม่เห็นแล้วว่านี่คือเป็นยี่สิบสามข้อที่ก้าวไกลสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเด็กดื้อยอมรับฟังเอาสิ่งที่
ครับ
แยกออกเป็นสองส่วน
ตั้งข้ออ่า
อันไหนที่เห็นพ้องร่วมกันก็เป็นวาระร่วมอันไหนที่เห็นต่างก็เป็นวาระเฉพาะต่างหากของแต่ละพรรคและไปขับเคลื่อนกันเองไม่เกี่ยวกับ
ครับครับ ครับ ครับครับ
รัฐบาลไอ้เนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นทางออกที่ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะออกกันยังไงเนี่ยเพราะว่าประชาชาติตั้งกำแพงไว้สูงมากนะฮะนั่นก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
เรื่องสุราก้าวหน้าเรื่องของ
อ่าเรื่องการเรื่องเสมอภาคใช่ไหม
อ่า อ่าสมรสเท่าเทียมแต่สุดท้ายพอออก
อ่า ว่าว่า อ้างว่าขัดกับหลักศาสนาเลย
อืมฮะฮะ ก็ก็ถือว่าเป็นทางออกที่อยู่ภายใต้หลักที่เขาพูดไว้ตั้งแต่วันแรกๆแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเห็นภาพนะอาจารย์ฮะ
ครับ ใช่ใช่ฮะผมเห็นด้วยกับคุณมนตรี
อืม ฮะฮะทีทีเนี้ยมาตรงจุดเนี่ยอาจารย์จุดที่พรรคการเมืองเนี่ยดูว่าทำท่าจะไม่จบประเด็นแรกก็คือยังติดใจเกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงไม่ว่าจะหนึ่งหนึ่งสองหรือประเด็นคุณสมบัติตรงนั้นตรงนี้ที่ยังเอามาเป็นเหตุอยู่แล้วก็
มันเรื่องพวกนั้นต้องจบไปแล้วสิครับ
โอ้
เนี่ย
ครับ
มันมันจะเป็นลักษณะของว่า วันนี้คุณไม่ได้พูดแต่เมื่อชาติที่แล้วคุณพูดนะ
ถ้าอาจารย์แยกเป็นสอง
คนเราต้องไม่ลืมฮะ
ฮะฮะเชิญครับ
ว่าเมื่อฟังเสียงของสังคมแล้วเนี่ย
ครับ
นี่อันนี้แสดงเขาฟังแล้วเขาคิดว่าเรื่องที่เขาเคยหนักแน่นเนี่ยมันไปไม่ได้
ครับ
ก็ยอมรับความจริงตรงนี้เขาเปลี่ยน
ครับ
ไม่ใช่พูดแล้วพูดเลย
ครับ
นักการเมืองมันต้องเปลี่ยนตามนั่นอยู่แล้วอ่ะนะ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือ เมื่อเขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะทำอะไรซึ่งเขาก็ออกมาใน
ครับ
เอ็ม โอ ยู ที่ว่าเนี่ย
ครับ
ก็ไม่เห็นมีข้อที่เรากลัวเลยนี่หว่า
ครับ
นะ
ครับ
จำได้ว่ามันเคยพูด
ก็ก็เคยพูดตอนหาเสียง
คน
แล้วตอนหาเสียงเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อยังเป็นประเด็นที่พรรคร่วมที่มารวมกันไม่เห็นด้วยก็ตัดออกไป
ครับ
ถ้าเขาจะขับเคลื่อนก็ขับเคลื่อนในนามของพรรคของเขาก็ดูจะเป็นความชอบธรรม
ใช่ อ่า อ่าอ่าแต่พรรคอื่นไม่เอาด้วยผมก็ไปไม่ได้
ก็ไปต่อไม่ได้ไงท่านอาจารย์แต่ผมก็ยังเห็นมีการขับเคลื่อนว่า
ครับ
save save หนึ่งหนึ่งสอง save พิธาเนี่ยทั้ง save ทั้งสองฝั่งเลยก็เลยจะกลายเป็นประเด็นที่มาเผชิญหน้ากัน ถ้าถ้ามองในแง่ของ save หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็คงจะต้องไปดูว่าเวลาเขานำเสนอร่างกฎหมายนี้เข้าสภาผมเห็นคุณคำนูนสิทธิสมานผมพูดไปตอนเย็นรอบหนึ่งแล้ว ก็ยกตัวอย่างก้าวไกลเคยเสนอไว้ปีหกสี่แต่ท่านประธานชวนเห็นว่านะฮะน่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญบางมาตราก็เลยไม่บรรจุทิ้งเอาไว้อย่างนั้นจนสภาสิ้นสุดลงอาจารย์ครับ
ว่าไงฮะ อ่า นั่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านประธาน
ฮะ
อ่าหรือท่านจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญตีความก็ยังได้
ทีนี้ นะฮะทีนี้ถ้าชุดเนี้ย ลำพังก้าวไกลประกาศอย่างเดียวว่ายืนยันว่าจะเดินหน้านะครับถ้าบังเอิญว่าประธานเห็นพ้องร่วมก็บรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระแต่พรรคอื่นๆเขาไม่เอามันก็จอดตั้งแต่วาระแรกไม่ผ่านล้มกันตั้งแต่วาระแรกอาจารย์ครับ
ครับ อันนี้เห็นด้วยให้เห็นด้วย
เออแต่นี่
วิธีทางมันมีอยู่แล้วนะครับ
ครับฮะ
อ่าแต่คุณห้ามว่าเขายังจะมีความตั้งใจหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยแต่วันนี้เขาไม่เอาสิ่งนี้มาผูกมัดรัฐลูกพรรคร่วมรัฐบาลอื่น
ครับ
แสดงว่าเขายอมรับ เสียงต่อต้านเนี่ยนะ
ครับ
ว่าถ้าเขาจะเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาต้องลดตรงนี้ลง
ครับ
ไม่เอาเป็นเป็นเป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
ซึ่งจะผูกมัด เสียงข้างมากของ สภาไว้อะไม่ใช่อะ
ครับ ฮะ
ผมว่ามันมาแค่มันมาถึงนี้แล้วนะครับ
ครับ
มันต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้
อืม
นะเพราะนั้นผมเรียกร้องสสนะ
ครับ
ครับ
อาจารย์มีบางบางท่านถึงขั้นก็บอกว่า ถ้าจะมองว่านะครับ สิบสี่ล้านเสียงนะครับ เป็นเสียงส่วนใหญ่แล้วที่เหลือเนี่ยอีกหลายหลายพรรคมารวมกันเนี่ยเขาก็เป็นเสียงที่มากกว่าสิบสี่ล้านเสียงดูเหมือนใช้ตรรกะอะไรจะมาอธิบายในแง่ของผลการเลือกตั้งที่ยังจะต้องรวมหลายๆพรรคแล้วก็มีเสียงมากพูดง่ายๆก็คือผมก็ต้องไปถามประชาชนที่เลือกผมเข้ามาเหมือนกันคือมันไปจุดนั้นได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
มันหาหาหาเหตุผลนะครับ
ครับ
ปั้นเหตุผลขึ้น นะ
ครับ
เออแม้ว่า คน สิบสี่ล้านจะเห็นด้วยเนี่ย
ครับ
ผมคนเดียวเนี่ยเคยปฏิญาณว่า จะสละชีวิตเลือดเนื้อเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นผมยอมไม่ได้
อืม
คุณก็พูดได้
ครับ ก็ก็เลยกลายเป็นว่า
ผมดื่มน้ำ สาบานไว้ มันก็ได้ อย่ามาอ้างตรรกะอะไรเลย
ครับ
ถ้าจะไม่เลือกเพราะก็ไม่อยากเขาเป็นนายกเท่านั้นแหละ
ครับ
ถ้าไม่เลือกก็คือพูดกันตรงๆอ่ะนะ
ครับ
คือไม่เคารพไอ้ไอ้ไอ้เสียงส่วนใหญ่
คือคือผม
ไม่มีหรอกครับในสังคมไหนที่เสียงเป็นเอกฉันท์
ฮะ ฮะ
นะ
คือบาง
มัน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 ต้องมีเสียงต่างเสียงที่นั่นแต่ว่าพอเลือกตั้งออกมาเนี่ยผลนี้เนี่ยในในในภาพนี่มันชัดเจน
ครับ
เพราะว่าหนนี้เนี่ยอย่างที่พูดแต่แต่ต้น มันบริหารกันครบสี่ปีเลย
อืม
นะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดอันแรกสุดคือก็ตัดสินก่อนว่าไอ้ที่คุณบริหารมาเนี่ยเขาชื่นชมเมื่อเปล่า
ครับ
แน่แล้วคุณเขาไม่ชื่นชมคุณ
อืม ก็ก็ชัดเจนว่านี่คือประชาชนตัดสินจากการทำงานว่าจะให้
ครับ
ฝ่ายไหนเป็นคนเข้ามานำพาบ้านเมืองต่ออาจารย์ฮะทีนี้อาจารย์ครับมันมีประเด็นที่หลายคนเนี่ย
ครับ ฮะ
มันมันเหมือนกับเพื่อนผมบางคนอาจารย์ผมไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อได้เข้ามาเป็นสสเที่ยวที่แล้วเนี่ยเนี่ยตื่นเช้ามายังไม่แน่ยังยังยังตกใจ
ไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อว่าตัวเองได้เป็นสสเช่นเดียวกันกับครั้งนี้
ครับ
เนี่ยมาถึงวันเนี้ยผ่านเข้าสู่ก้าวที่สามแล้วลงนาม
อ่า
เอ็ม โอยู
ครับ
กันแล้วแต่ก็ยังมีคนไม่เชื่อหรือว่าโอกาสที่คุณพิธาจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบเนี่ยมันยังจะต้องผ่านอีกหลายด่านเนี่ยหลายคนก็ยังเชื่อว่าแม่โอกาสยังน้อยอยู่อาจารย์มันจะเกิดจากอะไรล่ะตรงนี้อาจารย์ครับ
อย่างน้อยที่สุดนะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดมันเกิดจากอะไรเนี่ย จนป่านนี้แล้วคุณ แปดวันผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
มีการรับรองสสสักคนจากกกตไหม
อ๋อ ครับ อืม
นี่นี่การรับรองสสบ้านเราเนี่ย
ครับ
ยากขนาดนี้เชียวเหรอครับ
โอ้
ไม่ผมจำผมว่าคุณ มนตรีก็จำได้นะ
ครับ
สมัยก่อนเขาเลือกตั้งกันเย็นเนี่ย
ครับ
เลือกตั้งกันเสร็จบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยนะ
ครับ
กลางคืนก็เป็น สัตยาบันกันแล้วไหมฮะ
เออนั่นสิ
<laughs>
ฮะ นั่นนั่นคือในอดีตนะฮะ
นั่นคือในอดีต
ครับ
วันนี้มานั่งให้นั่นบางคนเอามาใช้เป็นมาตรการด้วย
ครับ
อย่าเพิ่งแน่ใจเลยนะเดี๋ยวเถอะมันเดินบทสายของกู อืม
<laughs> นี่ยังยังเป็นไพ่อีกใบที่อยู่ในมือ
อ่ายังเป็นไพ่อีกใบไงตรงนี้ถึงวันนี้เธอถามย้อนถาม มีใครได้เป็นสสได้ถูกต้องตามกฎหมายบ้างแล้วเนี่ย
โอ้ ความจริง
บางคนกินเลี้ยงไปหลายรอบแล้วนั่นน่ะ
ฮะ <laughs> น่าจะไม่ถูกร้องเรียนซะทั้งหมดบางส่วนที่มันน่าจะดูแล้วเนี่ยน่าจะทยอยรับรองได้นะอาจารย์ครับสภาเขาตั้งโต๊ะรออยู่แล้ว
เอ อ ไม่ทราบนะครับแต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วคืนนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ
นะ มันน่าจะอย่างน้อยก็สองร้อยชื่อ
ครับ
มันน่าจะรับรองได้
อืมแต่นี่ผ่านจะนี่เข้าสู่อาทิตย์ที่สองอาจารย์ครับ
นั่นสิยังไม่ได้สักคน
อ่า เออ อาจารย์ทีนี้ผมวกกลับมาช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย
ครับ
การ ท่าทีของพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้คงจะเห็นความชัดเจนเห็นเลขา
อ่า
พรรคจะมีการแถลงช่วงบ่ายโมงแม้แต่มีประเด็นออกมาว่านี่คือลุงป้อมจะเป็นตัวพลิกเกมนี่คือสมการใหม่ทางการเมืองจะมีการสลายพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ทุกคนดูเหมือนจะพร้อมใจกันไหลไปอยู่เพื่อไทยเพื่อไทยจากพรรคอันดับสองจะขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งอาจารย์ครับนะเลือกตั้งประชาชนเป็นผู้ตัดสินแล้วก็จบไปแล้ว
ครับ
จะมีการร่วมใช้วิธีการอย่างเนี้ย ให้มันที่หนึ่งที่สองมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมันได้เหรอครับอาจารย์กฎหมายจริงเขาห้ามยุบพรรคนะแต่นี่ไม่ใช่ยุบแต่มันมีวิธีอื่นนะ
ผมผม ผมต้องตะโกนหน่อยนะ
ครับ
นี่แหละการเมืองไทย
โอ้
เพราะว่าเหตุการณ์นี้จำได้ไหมเกิดเมื่อปีสองหกอ่ะ
ปีสองหกอาจารย์ย้อนไปนิดหนึ่ง
อ่าเลือกตั้งเสร็จแล้วนะพรรคกิจสังคมได้ได้ที่หนึ่ง
อ๋อครับ
พรรคอ่า พรรคชาติไทยของคุณประมาณได้ที่สอง
ครับ
แล้วพอดีเขามีการให้อะไรบังคับให้ยุบพรรคไอ้โทษบังคับให้รวมพรรค
ครับ
ให้อยู่ในพรรคภายในสามวันหลังการเลือกตั้ง ปรากฏพรรคประชาอ่าพรรคชาติไทยของคุณประมาณรวบรวมกลายเป็นร้อยกว่าเสียงชนะคุณคึกฤทธิ์เลย
โอ้
พอนึกออกแล้วไหม
ครับ
อ่าแล้วก็อะไรฮะ ชิงจัดตั้งประธานสภาก่อน
ครับ
โดยมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคที่มีสามเสียงก็คือพรรคของคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
โอ้
นี่คือการเมืองไทย
ครับแล้วตอนนั้น ประธานสภา
ตอนนั้นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ประธานสภาก็อยู่
ปีนี้มันสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้โหมันกี่สิบปีอาจารย์สี่สิบปีอะ
ยังจะดึงไปตรงนั้นอีกเหรอ
อาจารย์ตอนนั้นกฎหมายไม่ได้ห้ามควบรวมพรรคยุบพรรคเข้าด้วยกันแต่ตอนนี้กฎหมายเขียนเอาไว้ชัด
อ่า คือบังคับฮะ
ในระหว่างอายุของสภาห้าม
บังคับตอนนั้นว่าอ่า
ไม่ให้ควบรวมหรือยุบพรรคเข้าด้วยกัน
ครับ
แต่นี่จะเรียกว่าระหว่างสมัยหรือยังแม้เลือกตั้งเพิ่งจะผ่านพ้นไปไม่กี่วันจะเป็นการควบรวมพรรคแบบวิถีโค้งเพื่อที่จะ หาอันดับหนึ่งอันดับสองโดยที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการจัดลำดับ เพราะเขาจัดลำดับเป็นวันที่สิบสี่แล้วอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ อ่านี่แหละการเมืองไทย
อ๋อ
นะแต่ว่าเท่าที่ติดตามนะ
ครับ
เป็นความพยายามหรือ หรือความคิดของ กลุ่มที่อยู่พลังประชารัฐ
ครับ
นะ ที่ที่ที่ดิ้นรนอยากเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อืม
นะเพราะผมผมก็เคยพูดกับคุณมนตรีนะ
ครับ
แต่นี้ งานนี้นี่ถ้าพลังประชารัฐโทษ ถ้าเพื่อไทยเป็นที่หนึ่ง นะ
ครับ
แล้วก้าวไกลมีเงื่อนไขมากๆเป็นไปได้
อืม
แต่คนนี้ถ้าเพื่อไทยทำอย่างนั้น
ครับ
เพื่อไทยจะถูกมองว่าเป็นคนอยู่ใน อยู่ในหมากกระดานนี้ด้วย
โอ้
เป็นคนอะไรนะ ร่วมสานฝันให้กับพลังประชารัฐด้วย
ครับ
นะ แต่วันนี้ก็หมอชลน่านหัวหน้าพรรคก็ปฏิเสธแล้วเนี่ย
ปฏิเสธเรื่องฮ่องกงครับอาจารย์แต่เรื่องของใหม่ที่มันเป็นเพิ่งจะเป็นข่าววันนี้และคุณสันติจะแถลงพรุ่งนี้
ไม่ฮะที่ ปฏิเสธเรื่องนี้ครับ เรื่องจะไม่ขอจัด พรรคการเอ่อรัฐบาลซ้อนอ่ะ
ครับ
อ่าไม่ไม่วิ่งเต้นไม่อะไรน่ะ
อืม ฮะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้มันราบรื่นและมันไม่มีอะไรสะดุดและก็ลงตัวกันทั้ง
อ่า
เจ็ดแปด พรรคที่มาจับมือกัน
เท่ากับก้าวไประดับหนึ่ง
นะฮะ ตอนนี้เหลืออีกอย่างเดียวท่านอาจารย์นั่นก็คือรับรองแล้วก็เข้าสภาแล้วก็จะให้ใครเป็นประธาน
อ่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจจะได้คุยกันเรื่องนี้
ฮะ ฮะถ้าได้เป็นประธานแล้วทีเนี้ยก็เป็นช็อตต่อไปว่านัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับตรงนี้แหละที่คุณพิธาหรือว่าก้าวไกลจะสามารถหาเสียงสนับสนุนได้ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
นะ ครับ ได้ครบไหมเออได้ถึง
ครบหรือไม่ครบ
อ่า
ถ้าครบหรือไม่ครบตอนนี้ก็จะเป็นการแสดงเห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลที่ประกาศจะร่วมกันขับเคลื่อนนั้นเนี่ยใครเคลื่อนขนาดไหนใครบอกว่าจะเคลื่อนแต่ไม่เคลื่อน
ครับ อ่าอ่า
<laughs> โอ้
อ่าเพราะเพราะตรงนี้ผมขอเรียกร้องอีกครั้งนะ
ครับ
ว่าคนเป็นสสน่ะขอให้คิดถึง การเมืองการเมืองไทยมันต้องก้าวไปอีกระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าท่านมีส่วนช่วยในการ ทำให้การเมืองมันมันก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้องอะนะ
ครับ
ขอความกรุณาเถอะครับ
อืม ก็ก็ถือว่าเป็น
เพราะว่าถ้าปล่อย
ฮะ
ให้เป็นไปตามอะไรกฎกูอ่ะ
โอ้
มัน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 ย้อนการเมืองอ่ะ
ครับ
เมื่อกี้ที่นั่งคุยกับคุณมนตรี
ฮะ
มันย้อนหลังมาถึงปีสองหกอ่ะ
โอ้ แม่ตั้งสี่สิบปีเนี่ยผมเรียนรามปีแรกนะอาจารย์ปีนั้นนะรหัสสองหกหก
ครับ ละ
<laughs> วันนี้ได้มานั่งคุยกับท่านอาจารย์เหตุเกิดเมื่อสี่สิบปีที่แล้วในพศนี้อีกครั้งทั้งๆที่กติกามันเปลี่ยน
อืม ครับ
อาจารย์จริงๆเนี่ย การเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าได้มีพัฒนาการทางการเมืองเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประชาชนที่ตื่นตัวและก็ออกมา
โอ้โห คนนี้ถือเป็นครั้งที่สูงที่สุด ใน
ครับ
ตั้งแต่มีการเลือกตั้งมานะ
ครับ
เจ็ดสิบห้าจุดสองสองเนี่ย
อืม
อืมถือว่าสูงสุดแล้วนะ
ฮะ ครับ
เนี่ยครั้งแรกสุดดูผู้คนแล้วก็หลายคนอดตั้งความหวังว่าน่าจะถึงแปดศูนย์แปดสิบด้วยซ้ำนะ
โอ้ ครับฮะ
นะเพราะว่าดูมันมันต้องต้องเข้าแถวต้องเบียดเสียด
ครับ
กันพอสมควรนะครับ
ครับ
นะแต่หนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า
และณ ฮะ
ผลของการเลือกตั้งนี่คือความต้องการของคนส่วนใหญ่ของประเทศเหรอ
ครับ และก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งที่อาจจะเป็นครั้งแรกๆอีกเหมือนกันที่พรรคการเมืองนำนโยบายมาเสนอต่อประชาชนเพื่อจะขอโอกาส
อ่า
อ่า
อ่าเป็นความก้าวอีกระดับหนึ่งนะ
ครับ
ทำให้คนมีวิจารณญาณในการเลือกตั้ง
ครับ
ด้วยการ พิจารณา กลายเป็นกระแสเหนือกระสุนเลย
ครับ
อืม
แม้อาจารย์ไหนๆก็ไหนๆต่ออีกสักนิดหนึ่งในเมื่อประชาชนก็ตื่นตัวกันสูงแล้วก็พรรคการเมืองก็นำเสนอในสิ่งที่เรียกว่านโยบายพอจะมาจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเคยมีการเอาเอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการจะทำงานร่วมกันมาเป็นตัวตั้งไหมเพราะในอดีตเคยแต่ได้ยินว่า
ครับ ครับ
จะได้กระทรวงกี่กี่กระทรวงแล้วใครจะได้กระทรวงเกรด A เกรด B เกรด C แต่ตรงนี้เอาวิธีคิดเรื่องของนโยบายมาประกอบกันแล้วก็ออกมาเป็น เอ็ม โอ ยู น่าจะเป็นครั้งแรกๆอีกเหมือนกันไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่าผมว่า น่าจะคอยคอยดู wait and see อะนะ
ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันผมฝากคุณมนตรีเป็นข้อสังเกตเหมือนกัน
ครับ
ในขณะที่การเมืองใหม่ดูจะเข้ารูปเข้ารอยขึ้น
ครับ
ผมว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะ
ครับ
ก็ยังพยายามคิดแบบเดิมอ่ะ
โอ้
ที่ตอนนี้สื่อมวลชนแยกกันตั้งคอรอมอกันอยู่นะ
<laughs> ออกมาแทบจะรายวันอาจารย์เขาก็ต้องปฏิเสธรายวันอีกเหมือนกันอาจารย์ฮะ
นัก มีนักการเมืองอาโทษมีผู้สื่อมวลชนบางท่านโทรมาหาผมนะ
ครับ
อาจารย์ใครควรเป็นรัฐมนตรีนี้ใครควรเป็นรัฐมนตรีนี้บอกทำไมจะได้มีข่าวไปเสนอมั้ง
<laughs> ดูเหมือนจะจะมาคู่กันกับการจัดทำ เอ็ม โอ ยู นะฮะ
นะอ่าอ่า
เออเอา
นะเพราะนั้นตรงนี้ผมก็ฝากเหมือนกันว่าผู้สื่อข่าวนะ
ครับ
นักการเมืองเขาก็บ่นนะว่าคิดไม่ทันแล้ว
อืม ก็
ยังไม่ทันได้คิดอะไรเลยคุณคิดล่วงหน้าแทนเขาแล้ว
ครับฮะอาจารย์วันนี้
นะ
วันนี้แฟนอานุแฟนท่านอาจารย์เยอะมากเลยสนใจคงอยากจะเห็นว่าการเมืองมันจะไปต่ออย่างไรก็
ครับครับ
เดี๋ยววันจันทร์หน้าได้มาคุยกันก้าวที่สามก้าวที่สี่แล้วจะมีก้าวต่อต่อไปขอบพระคุณครับท่านอาจารย์วันนี้ครับ
อ่าครับครับ สวัสดีครับ